สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้ รายการจากโกเก็บข่าวโดยผมจากโกวิท แย้มวงศ์นายกสมาคม นักข่าวพระบูชาพระเครื่องไทยเจ้าของนิตยสารพระเครื่องอภินิหารได้พาท่านมาอยู่ที่พระอุโบสถวัดไตรมิตรวิทยาราม ในพิธีปลุกเสกไอ้ไข่ศิษย์หลวงพ่อทวดรุ่นณมหาเศรษฐีนะครับซึ่งดำเนินการจัดสร้างโดยพลเรือเอกดร.ปรีชาจามเจริญ คณะกรรมการกฤษฎีกานะครับรองนายกสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับพิธีปลุกเสกไอ้ไข่ในครั้งนี้นะครับจะมี3วาระเดียวกันนะครับวาระแรกก็คือในวันนี้ในวันที่4 กุมภาพันธ์ที่พระอุโบสถวัดไตรมิตรแห่งนี้และในวันวาระที่2นะครับในวันที่7 กุมภาพันธ์ที่พุทธอุทยานมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับและวาระที่3นะครับวันที่12 กุมภาพันธ์ที่พระวิหารหลวงนะครับวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราช นะครับวันนี้ที่พระอุโบสถวัดไตรมิตรแห่งนี้เราได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี สมเด็จธงชัยนะครับวัดไตรมิตรวิทยารามนะครับกรรมการมหาเถรสมาคมนะครับแล้วก็ท่านเป็นเจ้าคณะใหญ่หนกลางนะครับวันนี้ท่านได้เมตตามานั่งปลุกเสกเดี่ยวให้เรานะครับไอ้ไข่นะครับศิษย์หลวงพ่อทวดในครั้งนี้นะครับในพิธีการจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับเดี๋ยวเรา ไปพบกันในพิธีในโอกาสต่อไปได้เลยครับ ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ ขณะนี้เรามาอยู่กับคณะผู้ดำเนินการจัดสร้างนะครับอันประกอบด้วยท่านพลเรือเอกดร.ปรีชาจามเจริญนะครับคณะกรรมการกฤษฎีกานะครับแล้วก็ท่านก็เป็นรองนายกสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับแล้วก็อีกสองท่านมีท่านใดบ้างครับพี่เดชครับ แนะนำครับท่าน
พี่ตามพลเอกบัณฑิตฮะ
ครับ
ครับพลเอกบัณฑิตสุวัฒนะครับ
ครับครับแล้วก็อีกท่านนึงครับชื่ออะไรครับ
ผมนพดลมังกรชัยฮะครับ
ครับผมครับครับครับนี่ครับ
แล้วก็ยังมีบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งคือ
อีกท่านหนึ่งครับนี่คือท่านอาจารย์เจริญเพชรพันทองนะครับท่านอุปนายกสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับนะเดี๋ยวเราจะสอบถามคณะผู้จัดสร้างนิดนึงนะครับวัตถุประสงค์ของการจัดสร้างครับที่เสปิชา
จริงๆแล้วการจัดสร้างนะครับไอ้ไข่ศิษย์หลวงพ่อทวดแล้วก็หลวงพ่อทวดรุ่นณมหาเศรษฐีนะครับในปีพุทธศักราช 2564 ในครั้งนี้เนี่ยคือผมเป็นนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรนะครับพวกเราเนี่ยนะครับก็อยากจะทำประโยชน์ให้กับสังคมก็เลย จัดประกวดพระนะครับจะให้เป็นรางวัลนะครับเป็นรางวัลในงานประกวดพระเป็นรางวัลที่1ที่2ที่3ที่4และรางวัลโต๊ะรวมทั้งรางวัลชนะยอดเยี่ยม พระยอดนิยมพระทั่วไปและก็เป็นพระที่รางวัลสูงสุดด้วยนะครับ3รางวัลนะครับ
ชนะเลยแต่ละรายการอะไรต่างๆด้วยมีหมดเลย
ครับ ครับมีหมดเลยครับรางวัลแต่ละรายการเนี่ยครั้งนี้เนี่ยบอกเลยว่า
นะครับ
มันยิ่งใหญ่กว่าทุกครั้งนอกจากเป็นมีรางวัลที่1 2 3 4แล้วรางวัลที่1ของเราเนี่ย มี3รายการ
ครับ
นะครับ ยกตัวอย่าง
ครับ
รางวัลที่1เนี่ยนะครับเป็นไอ้ไข่นะครับเนื้อดินมหามงคลมหาเศรษฐี
ครับ ครับ
ใต้ ฐานไอ้ไข่เนี่ยนะครับเอาเนื้อผงพายกุมารนะครับ6ภาคเลยนะครับตั้งแต่ภาคเหนือภาคใต้
อ๋อฮะฮะ ครับ
กลาง ตะวันออกแล้วก็อีสานเหนืออีสานใต้เนี่ยรวมกันแล้วบรรจุอยู่ในใต้ฐานนะครับ
ครับ
ผมเชื่อแล้วก็ปลุกเสกเนี่ยด้วยกัน3วาระแล้วก็รางวัลที่2รางวัลที่1นะครับยังมีพยันไอ้ไข่ศิษย์หลวงพ่อทวดอีกอันอีกองค์หนึ่งแล้วอาจารย์ชัยฤทธิ์บอกว่า2อย่างยังไม่พอเอาไป3เลยจะได้เป็นพระรัตนตรัยไปเลยอีกอันอีกองค์หนึ่งก็จะมีเป็นรูปหล่อ
ครับ
นะครับรูปหล่อขนาด 2.6 นะครับ
ครับ
ที่คำว่า2เนี่ยก็หมายถึงว่าคนเราเนี่ยอย่างเวลาการจัดทำเนี่ย ท่านชัยฤทธิ์ มักจะบอกผมเสมอว่า คนเดียวหัวหายสองคนเพื่อนตาย
ครับ
ถ้าสองหัวนี่นะครับมันจะคิดอะไรได้ดีและมันหมายถึงคนที่มีคู่คนที่มีความรักเนี่ยจะมีความที่มั่นคงยั่งยืนแล้วก็6เนี่ยอะไรรู้ไหมฮะท่านชัยฤทธิ์ก็บอกว่า6เนี่ยคนเรากว่าจะที่จะเจริญรุ่งเรืองมามันต้องหกล้มคุกคานแล้วถึงจะก้าวต่อไปแล้ว6เนี่ยมันหมายถึงหมายเลขนำโชคคือใครจะเสี่ยงโชคหรือจะทำให้ ลาภลอยๆเนี่ยต้องเอาเลข6เนี่ยเป็นตัวนำ
อ๋อถึงว่าถึงมีเลข6อยู่ในท้ายนะ 12.6 อย่างนี้
ครับ
อะไรต่างๆอ๋อมี 6มาจากชายชัยฤทธิ์เพชรทองนี่เองนะโอ้สุดยอดสุดยอด
ครับมันมีความหมายครับครับ ครับ ครับอาจารย์ชัยฤทธิ์
นะครับ
ท่านออกอุปเทศออกกุศโลบายให้ขึ้นมาครับยังมีไฮไลท์อีกด้วยนะฮะเพราะว่ารางวัลที่2เนี่ยผมว่าถ้าเกิดทุกคนเนี่ยรู้และอยากได้แน่นอนเพราะว่า พิธีกรรมการหุงสีผึ้ง เนี่ยก็สีผึ้งชนิดเดียวเลยคือสูตรเขมรหลวงปู่หงนะครับจังหวัดสุรินทร์แล้วก็การที่จะหุงเนี่ยต้องเอาผึ้งรวงที่แบบว่าท่านแบบว่าละลังไปเองนะครับแล้วเอามาหุงจนได้ขนาดแล้วก็หลวงพ่อพัดนะครับเป็นผู้จานอักขระในหม้อให้ด้วยแล้วก็ยังมาปลุกเสกในพิธีอีกเราอีกสามเราแล้วท้ายที่สุดเนี่ยนะครับในสีผึ้งเนี่ยก็จะบรรจุไอ้ไข่ขนาด 1.8 ขนาด 1.8 ซม. เนื้อ ทองโบราณให้อีก1องค์เนี่ยคือรางวัลที่2ก็3รางวัลแล้วนะครับส่วนรางวัลที่3นี่ก็ไม่ต้องห่วงครับ ไอ้ไข่นะครับเป็นรูปน้ำเต้านะครับแกะสลักนะครับเป็นรูปน้ำเต้าแกะมาเนี่ยนะด้วยไม้ขนุนนะครับแล้วก็มี running number มีหน้าเป็นไอ้ไข่ข้างหลังเป็นยันณโภคทรัพย์หรือณมหาเศรษฐีหรือณบทหนี้ที่ว่าหลวงปู่โต๊ะใช้นะครับเป็นยันเดียวกันแล้ว ข้างใต้น้ำเต้านี้นะครับอุดเทียนชัย เป็น10 10เลยนะครับเป็น10 10คณาจารย์10 10พิธีเลยโดยพระอาจารย์ติวัดมณีชลขันธ์เนี่ยท่านเป็นผู้กวนให้ แล้วท่านผสมผสานโดยใช้ไม้รักกวนท่านมีอุปเทศว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยขอให้เรารู้รักสามัคคีนะครับส่วนรางวัลที่4เนี่ยลูกอมนะครับเนื้อผงมหาเศรษฐีแล้วก็ผสมด้วย เนื้อผงพายกุมาร
ประมาณครับ
ผงพายกุมารเนี่ยก็บอกแล้วว่าไม่รู้ว่ากี่วัดกี่คณาจารย์นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ผมเชื่อว่า พิธีดีนะของขลังของดังพิธีดีปลุกเสกอย่างดีมาหมดเนี่ยนะครับรับรองได้ว่าหน้างานเนี่ยมีคนอยากจะจองท่านแน่นอน สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ย คนที่ซื้อบัตร1ใบ400 บาท ได้รับ ไอ้ไข่นะครับพิมพ์สมเด็จที่เป็นอุปเทศเพราะว่าครั้งนี้เนี่ยปฐมฤกษ์ในการที่จัดสร้างวัตถุมงคลครั้งนี้ก็คือ ได้รับความเมตตาจากสมเด็จท่านสมเด็จธงชัยแห่งวัดไตรมิตรท่านปลุกเสกให้นี้นี่นะครับ ท่านจะเห็นได้ว่าจะมีท้า
ท้าวชมพู
วเวสสุวรรณ
อ๋อ
นะครับ มาหนึ่งองค์หรือเขาบางจีนเนี่ยใกล้ๆนะเขาเรียกไฉเซงเอี้ยเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภเป็นอะไรเพื่อให้มาดูไอ้ไข่เพราะว่าท่านนายกโกวิทท่านบอกว่าเวลาเป็นเทพแล้วเนี่ยจะมีอยู่สองอย่างเป็นคุณก็ได้ถ้าคนบูชาดีๆสอง จะเป็นโทษก็ได้แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยจะเป็นคุณอย่างเดียวเพราะเรามีอุปเทศว่าเราเอาหัวหน้าแห่งปีศาจทั้งหลายเนี่ยมาไว้ตรงนี้มาคอยกำกับดูแลมีแต่โชคมีแต่ลาภมีแต่เศรษฐีมหาเศรษฐีพระชุดนี้คนที่ได้ไปก็จะมีแต่ความ เจริญรุ่งเรืองนะครับโชคดีมีชัยแล้วก็ไม่มีวันจบนะครับ
โชคดีมีชัยร่ำรวย แล้วก็ทางด้านของคณะผู้ดำเนินการมีอะไรจะเสริมไหมครับมีอะไรมาที่จะเชียร์
เอ็ดครับ โอ้พี่ตุ่มท่านพูดครบถ้วนแล้วครับ
ที่จะบอกให้ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ใน
ผมก็คิดว่า
YouTube บ้างอะไรบ้างจะมีอะไรพอจะเพิ่มเติมไหม
ค
หรือก็
งไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วล่ะครับ
เอาไว้ไปช่วยส่งพระกันเยอะๆ
ครับ
ในช่วงที่ทางวปอรุ่น57จัดงานประกวดในโอกาสต่อไป
ครับ
ครับแล้วก็ ถ้าพูดว่าคนจะสั่งจองบูชาอะไรต่างๆเนี่ยครับจะติดต่ออะไรยังไงที่ไหนครับพี่เสกครับ
ก็ ศูนย์หลักนี่ก็คือท่านอาจารย์ท่านนายกโกวิทเลยครับนะครับแล้วก็ติดต่อสอบถาม
<laughs> ยันมาที่ผมเลยนะ ครับ
ถ้าเกิดว่าอยากจะสอบถามทั่วไปก็ 083 255 7999 สอบถามรายละเอียดได้เลยนะครับ
ครับครับ ครับ โอ้เล ขจำง่ายครับเลขจำง่าย 0832557999 นะครับติดต่อสอบถามได้เลย
สอบถามละเอียดนะครับ
นะครับนะ ขณะนี้ได้เวลาอันเป็นมงคล เจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี สมเด็จธงชัยวัดไตรมิตรวิทยาราม กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนกลางเดินทางมาถึงพระอุโบสถวัดไตรมิตรวิทยาราม เจ้าประคุณสมเด็จธงชัย บูชาสักการะพระพุทธทศพลญาณ ประธานในพระอุโบสถวัดไตรมิตรวิทยาราม เสร็จแล้วจุดธูปเทียน บูชา อดีตเจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยาราม พระวิสุทธาธิบดี ขณะนี้เจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี ประกอบพิธีจุดเทียนชัย จุดเทียนมหามงคลในขันสาครซ้ายฝา โดยมีพลอากาศเอกสุรพลพุทธมนต์ถวายแป้งเจิม และเทียนชนวน
องค์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สงฆ์ทั่วสังฆมณฑล หลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จนั้นมีหน้าที่งานปกครองมอบหมายนโยบาย
เจ้าประคุณสมเด็จธงชัย นั่งปรกปลุกเสกเดี่ยว วัตถุมงคลไอ้ไข่ศิษย์หลวงพ่อทวด รุ่นณมหาเศรษฐี ณพระอุโบสถวัดไตรมิตรวิทยาราม ขณะนี้เจ้าประคุณสมเด็จธงชัยประกอบพิธีดับเทียนชัย
ทุกท่านสาธุพร้อมกันครับ สา ธุ
เสร็จแล้วเจ้าประคุณสมเด็จ ประพรมน้ำพระพุทธมนต์โปรยข้าวตอกดอกไม้ และประพรมน้ำมนต์ให้กับบรรดาแขกผู้มีเกียรติที่ไปร่วมงานทุกท่าน
ศิษย์หลวงพ่อทวด รุ่นพระมหาเศรษฐี ศิษย์ เป็นพระบรม วัดใหญ่ เสรีสอง คุณประดิษฐ์สุวัฒนะ
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายในเรื่องของการ ปลุกเสกไอ้ไข่ศิษย์หลวงปู่ทวด รุ่นณมหาเศรษฐีณ พระอุโบสถวัดไตรมิตรแห่งนี้นะครับซึ่งเมื่อสักครู่นี้ ได้รับบารมีจากเจ้าพระคุณสมเด็จ พระมหาราชมงคลมุนีสมเด็จธงชัยท่านได้นั่งปกอธิษฐานจิตเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมทั้งดับเทียนชัยเรียบร้อยเพื่อเป็นความเป็นสิริมงคลต่างๆนะครับวันนี้รายการจากโกเก็บข่าวโดยผมจากโกวิทเยี่ยมวงศ์ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ฝากติดตามแฟนเพจพระเครื่องอภินิหาร กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ และอีกหนึ่งช่องทางคือ YouTube Channel ของพระเครื่องอภินิหาร กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ